ไอ้แม่เขื่อนเด่น
ฮะ นั่นไหน
เห็นไหม
<laughs> เราจะได้พาทุกคนกัน
<laughs> จ้ะ จ้ะ สวัสดีค่ะสาวน้อย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยเลย ใส่กิ๊บด้วย โอ้ติดกิ๊บน่ารักน่ารักเลยข้างนี้มีไหม <laughs> สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าๆครับ น้องไอรินแต่งตัวสวยนะฮักบ่พักกิ๊บให้พร้อมคุณแม่เพิ่น วันนี้จะพาน้องไอรินไปเที่ยว ไปเที่ยวครับ ไปเที่ยว ตอนนี้ก็อยู่หน้าร้านครับ นี่ เกาลูนเนื้อย่างเกาหลี อยู่ที่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ 2 แถม 1ครับผม วันนี้จะพาน้องไอรินไปเที่ยวขอนแก่น เดินทางไปขอนแก่นครับมื้อนี้ ไปทำเอกสารให้น้องไอริน ใช่ไหมลูก พาน้องไอรินไปเที่ยวขอนแก่นก่อน ไปเที่ยวไปเล่น มีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวหนูจะพาไปเที่ยวค่ะ ตอนนี้รอหมามีก่อนใช่ไหมอ่ะยิ้มหวาน ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวาน เฮ็ดหน้าไหมอ่ะยิ้มหวาน ทุจ้ายังทุจ้า ไอรินจ๋า ทุจ้า ไปเราบอกมีก่อน นี่นาลายามเสาครับ ฝนตกเมื่อคืนนี่จืนเบิด
เด้อ
คุยอะไรกันสองสาว
สบายดี สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
บอกให้สวัสดีก็ว่าสวัสดีเลยเมื่อเช้านี้
เฮ็ดด้วยเฮ็ดให้แม่มัน
อะไรคนลูกคนป่าวันไหนแล้ว
สวัสดีจ้า
พาน้องไอรินไปถ่ายรูปอีกได้เมื่อนี้
ที่แม่บอกไอรินว่า มื้อนี้แต่งตัวให้งามแล้วเวลาให้ฮบอีลายิ้มใส่เด้อ ย่านลูกบ่งามมันนะ
ถ่ายรูปติดบัตรเด้
เด้อ มันอยู่ได้โดนได้ลูก
5 ปีเป็นเด้
บ่เอาบ่เอาดึงนาฬิกาพอ
เอาดึงนาฬิกาไป
เบิ่งติดกิฟพอบ่เห็นกิฟก็น้อยน้อย ติดหลายคันที่ติดกิฟใหญ่กับผมนี่หน่อย
ผู้สาวหน่อย วันนี้พาน้องไอรินไปทำพาสปอร์ตเล่มแรก
จ้ะ
เด็กน้อยก็ตั้งแต่แรกเกิดพุ้นเนาะเฮ็ดพาสปอร์ตได้
จ้ะ มาเบิ่งนำกันเนาะว่าต้องเฮ็ดจั่งใดแด่ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เบิ่งในเน็ต
จ้ะ ศึกษาข้อมูลมาจากในเน็ตนั่นแหละ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าติดตามทันบ่ เตรียมเอกสารมาแหน่ เอกสารที่เตรียมมาก็มีสูติบัตรน้องไอรินเนาะ แล้วก็บัตรประชาชนของพ่อกับแม่นะครับ สองสามอย่าง ประมาณนี้ เอกสารพาสปอร์ตให้น้องไอรินครับ จะได้เดินทางสะดวกสบายเนาะ ไปไสมาไสก็สิได้มีบัตรแสดงตนของน้องไอรินโดยเฉพาะแล้ว บ่ต้องเอาสูติบัตรขึ้นมาเปิดอีก เปิดพาสปอร์ตเลย แม่นบ่ลูก
เอาขึ้นไปให้ บ่อยากอยู่ เพราะว่าอยากให้แม่อุ้ม ติดแม่ เพราะว่าแม่จิเอาออกนม ก็เลยติดก่อนเขา
ย่านแม่บ่ให้กินนมอีกเด้อ
เปียอยู่นี่แหละ
ไปกิน
สวยใช่ไหม
กินนมให้แม่แล้วฟ้าวขึ้นคาร์ซีทแล้ว ไปนั่งคาร์ซีทเจ้าของกินขนมแล้ว
เบิ่งรถทางหน้า <laughs> ตาเพิ่นเห็นแจ้งเพิ่นเลยบ่อยากนอนแล้ว เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไป ไป ขึ้นคาร์ซีทแล้ว กินหม่ำๆ กินนม เอ้า กินขนมเหรอ กินขนมโชว์เลยเหรอ ไหนนม นมไอรินอยู่ไหนคะ อามัม กินนม ให้ FC กินด้วยค่ะ อ่ะ ป้อน FC ด้วย ป้อน FC มัมมัมด้วย กินนมก็เป็นแล้ว กินขนม กินขนมค่ะ <laughs> เดี๋ยวก็หลับนะ <laughs> มาขับรถ สองแม่ลูกอยู่ข้างหลัง
ตั้งใจว่าจะให้น้องมานั่งข้างหน้าเลย เดี๋ยวนี้น้องยังออกนม ให้นั่งข้างหลังคนเดียวแล้วให้คุณแม่เอนเบาะลงไปเบิ่งลูกเอานะ
จ้ะ อันนี้นี่ติดแม่คัก บ่เห็นแม่นั่งนี่ไห้แล้ว
สองสามมื้อมานี่งอแงแล้ว เพราะว่าแม่จะออกนม
<laughs>
ตั้งแต่มื้อพาไปซื้อกล่องนมมา
จ้ะ ตั้งแต่เห็นมื้อเห็นนมมาแล้วก็เลยงอแงเลย เพราะว่าเด็กน้อยฮู้เรื่องแล้วเนาะ เฮาเว้าจั่งใดเขาก็ฮู้เรื่องแล้ว แม่บอกว่า อีหล่ากินนมผงเด้อ แม่จะบ่ให้กินนมอีแม่ ก็เลยงอแง งอแงตั้งแต่มื้อไปซื้อนมมา
นมแม่กินก็งอแง
น้ำมัม โอ้ อยากกินด้วยจังเลย อ่ะ ป้อนหม่ามี้ด้วย ป้อนมีด้วย อยากกินขนมค่ะ เอ้า นึกว่าจะป้อนแม่ เอาปิ๊บใส่ปากเจ้าของ เอ้า ไม่ให้กินเหรอ ขอ เอ้า ให้อยู่ ให้ โอ้ ขอบคุณค่ะ อ่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย นึกว่าสิบ่ให้ ให้อยู่ตอนนี้ เอ้า เอาเข้าปากเจ้าของอีก ไป ป๊าขับรถไปขอนแก่น
เทื่อที่สองของน้องไอรินเนาะ
จ้ะ
ไปขอนแก่นเทื่อนี้
เทื่อแรกไปส่งปู่
จ้ะ
ไป เทื่อนี้ไปขอนแก่นจะได้ไปห้างกับครั้งแรกของน้องไอริน ใช่ไหมคะ ตื่นเต้นไหมเอ่ย ที่แม่สัญญาณคันไดเลื่อนตลอด
ลูกบ่ตื่นเต้นดอกแต่ว่าแม่เพิ่นนี่แหล้วย้านทั้งบันไดเลื่อนย้านทั้งลิฟต์ เออ
ขึ้นเท่าใดเทื่อเท่าใดเทื่อก็ยังย้านอยู่ มีความรู้สึกย้านตลอดขึ้นเท่าใดเทื่อเท่าใดเทื่อก็ได้
ให้ก้าวปกติอย่าโดดขึ้นถ้าโดดขึ้นนะมันอันตรายให้ก้าวขาขึ้นปกติ
บ่ได้ว่าสิโดดขึ้นแต่ว่าก้าวขึ้นเท่าใดมันแบบหัวใจนี่เต้นตุบตุบตุบสั่นแล้วนะ
อืม
ไปเห็นอันผัวว่าป้าคันย่านคันไดเลื่อนแล้วไปขึ้นลิฟต์ไปขึ้นลิฟต์แพงยานก้อนเก้าบัดนี้ <laughs> ที่มันเป็นกระจกเนาะโอ้ฝนตกแห้งเมื่อคืนเนี่ย
ลิฟต์มันเป็นกระจก น้ำท่วมบนทาง
จ้า โอ้ยอยากกินด้วยจังเลย อ้าว อ้าวพูนน่ะ พ่อใส่แล้วตอน
ตอนนี้กำลังออกกระนวนครับผม ส่วนคนมาสินอนได้เลย
รับแล้ว กินขนมกินไปกินมาก็หลับ หลับผาขนม ให้น้อยนึงแล้วก็หลับเลย
พามาเติมน้ำมันกันมาเนี่ย
จ้ะ อ่า ไปเรื่อยๆเนาะคนน้อยกันตอนนี้ก็นอน
จ้ะ
10 โมงนอน10 โมง 20เนาะ มาเบิ่งนำกันว่าจะได้จักนาทีรอบนี้
20 หลุดในนอนยาวจนหอดหมดแล้วค่อยสิบ่เพลียเนาะ
จะให้นอนดนๆเนาะ อ่า เพิ่งนอนตื่น ครบชั่วโมงพอดีโอ้ยน้ำลายกันเยย <laughs> มาแม่อุ้มขึ้นมาปะ
เดี๋ยวยังเอาขึ้น
เอ้า ไอรินจ้านอนไปชั่วโมงกว่าเนาะ จะเอะ อ้าวน่าตื่นขึ้นมาอารมณ์ดีเลย เอากิบเฮีย กิบเฮียใส่บดี <laughs> เออ กิบเฮียกิบเฮีย
ด่านใหญ่นี่ด่านเขา ถนนมิตรภาพเลย
จ้ะ กิบเฮีย เฮียอันนึง <laughs> เดี๋ยวหาเบิ่งนี่นะอันเห็นแล้ว อยู่คาซิด
ถนนมิตรภาพขอนแก่น
คุณตำรวจ
แถวความเร็ว
คุณตำรวจ เอ้าคือจ้องคุณตำรวจ <laughs> จ้องตำรวจค่ะกับไอรินเบิ่งรถตำรวจ
พ่อบ่ได้ขับเร็วดอก
ไป แม่ติดกิ๊บใหม่ๆ <laughs> ห้อยตอนเต้นตอนเต้นอยู่
โอ้ยสาวผมบาง นครขอนแก่น ไฟสว่างยังออกอยู่ ขนาด 10 โมง 11 โมงครึ่งแล้ว ออกตลอดบ่นี่ มันทดลองไฟซื่อๆ
เสาไฟ
เออ บ่ได้มาดน เสาสูงใหญ่พร้อม
ไม่ติดด้วย
4 เดือนแล้วเนาะ บ่ได้เข้ามาขอนแก่น ใช้ความเร็วไม่เกิน 80 กล้องจับความเร็วอีกต่างหาก ข้างหน้าซ้ายมือสิเป็นกงสุลของ สปป. ลาวเนาะ นี่อยู่สันเนินพอดีสะพานนี่
มารอบแล้วนั้นขี่กาย มา
นี่แหละ
แรกก็โอ้โห เสือตัวนี้
มีเสือหน่อย
<laughs>
เสียงคอคากคอคากเสือหน่อย
ไม่ไป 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 นั่งอยู่นิ่งๆ ก่อน นาน เสือตัวนี้ ไหนพี่บอก พี่บอก นั่น
นี่ครับ กงสุลของ สปป. ลาวเนาะ กำแพงสีเหลือง มีรถสองสามคันจอดอยู่ข้างหน้า นี่
ถูกประเทศ
เจ้าก็จะมาแปลเอกสารมาหยังล่ะเนาะ อยู่นี่เนาะ งอแงทำไมลูกสาว ปักเก็บเราไป
ข้างนี้ ข้างนี้ทำไม่ได้ ข้างซ้าย
ขับรถจะเข้าครับ ในเมืองรถหลาย แล่นเร็วบ่ได้ แล่นช้าก็บ่ได้ ต้องแล่นพอดีพอดี
แม่นลง เอาไปนอนโรงแรม แม่นเอาเห็นโรงแรมมาแม่นอยู่นี่
แม่น
ไดโนเสาร์
จ้ะ โรงแรมเขานอนทางใน มาเห็น เข้ากลางเมืองแล้ว
อันนี้คือแม่นโตเมืองเลยแม่นบ่
แม่น
ออกจากนี่ไปมันเขตนอก
ก็อยู่เขตนอกได้ก็พุ้นแล้ว เลยแมคโครออกไปพุ้นแล้ว ตัวเมืองกลางใจเมืองขอนแก่น
เดี๋ยวอื่นเด้
ไฟแดง 100 กว่าวิ 120 วิ กำลังก่อสร้างตึก น่าจะเป็นตึกของโรงพยาบาลอีกมั้ง
แม่น
ขวามือนี่ ไป เราลงอุโมงค์กันทีนี้ ลงอุโมงค์กันเลย
ร้านทุเรียนของร้าน
คนหน่อยไปเห็นอุโมงค์เลย กินนมอยู่
ขึ้นมา
อ๋อ จะเห็นอุโมงค์ติลูก นี่ว่าจะพาเขาถ้ำไหม นั่งเบิ่งแล้ว นี่ถ้ำข้างหน้าเราเนี่ย
ดู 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 ป๊าป๊าจะพาลงอุโมงค์อะ เอ้า มอไซค์ไปทางไปเร็วจัง
รถใหญ่อยู่ข้างหน้าเราต้องระวัง
ว้าว ลินดู เอ้า
นี่มืดเลย
อุโมงค์ที่ลาวนะ เดือนหน้า
อุโมงค์ อุโมงค์ใต้ถนน ถ้าไปลาวสิพ้ออุโมงค์อีหยัง
อุโมงค์มุดดิน
อุโมงค์ใต้ภูเขาเด้
จ้ะ ใต้ภูเขา
ยาวก็ยาวบัดนี้อยู่บน
ยาวๆ มันมืดซะเนาะ มันเป็นภูเขา
จ้ะ
เจาะไปเลยใต้ขี้ดินไปเลย โอ้ย ขี้หมาขวัญมา มีขี้มุกปะ
เดี๋ยวขึ้นเซ็นทรัลจะเข้าครับ เดี๋ยวมาเซ็นทรัลก่อนบัดนี้ เซ็นทรัลอยู่ซ้ายมือข้างหน้า
แล้วผมมาทีแรก เห็นเซ็นทรัล ป๊าด เดี๋ยวไอ้หิมพามาครั้งแรก
อ่ะ ให้น้องหงถือกล้องรอ
<laughs> มองที่ว่ารถไปน้าหงจนวินหัว อ่ะ ตอนขึ้นบ่เท่าใดดอก ตอนลงน่ะน้าหงจนสั่น <laughs> ย้าน มาอยู่ใหม่ๆ แล้วหิมพามาธุระเนาะ หิมก็เลยพามากินนั่น ชาบู ชาบู ก็กินบ่เป็นแล้วเนาะ คนบ่เคยกินจักเทื่อ มากินก็ พอเอาแล้ว อันนี้ให้กินก็บ่อยากกิน เอาไปมา มันมีเวลาเด้เนาะเธอ
จ้ะ
มันเป็นชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่ง อาหิมพามากิน
จ่มให้ผัวถามว่าผัวพามากินอิหยังก็บ่
ผัวพามากินอิหยังก็บ่รู้ว่าซั่น เป็นจังซี่ <laughs> กินก็ฟ้าวเนาะ ได้ฟ้าวกิน
กองเขาใหญ่ภาคอีสาน
จ้ะ
เห็นว่าอีสานตะไคร้เป็นกองเขา
บ่เห็น
นี่ อยู่ด้านขวา
จ้า โอ้โห ไอรินมาเฮือนเลี้ยงด้วยเนี่ย ว้าว อีแม่มาหลายเทื่อแล้วอีแม่ แต่ว่าแม่มาเท่าใดก็ตื่นเต้นตลอด คันมาหาคันไดเลื่อน
ว่าขึ้นสะพานโดนัทจอดรถกัน
จ้า
โอ้ เสียงหาวผู้สาวไหม
นี่พ่อสิพาอีหล่าขึ้นอันนี้เด้อ นี่ ในร้านอาหารอันนี้อยู่ชั้นไหน
เข้าฮ่มแล้วเก็บแว่นกัน
น่ะ อีพ่อจะพาขึ้นน่ะ เบิ่งแล้ว มารอบแรกที่พาขึ้นฮอดชั้นใด ชั้น 5
หาหม่องจอดรถเด้
ขึ้นพาเมียเบิ่งนำนั่นล่ะ <laughs> เมียก็ย้านว่าซั่น
ทางในเขาเจ้าไปก่อน
ให้ FC เบิ่งนำ นะ มองเดียว <laughs> เวียนหัวนำมันมองอันขี่ขึ้นนี่แหละมัน
คันสมมุติว่าหงขับรถเป็น หงจะกล้าขึ้นมาจอดบ่เนี่ย
บ่ โอ้ย ให้มันกล้าขับนำบ้านคน <laughs> ว้าย บ่กล้าขับเนาะ มึง น้องมาหั้นแหละ น้องก็สิวู้เบิ่ง หงเห็นคลิปหนึ่งของเอื้อยจอยเพิ่นเอาลงที่ว่าเพิ่นมาอันนี้แหม
จ้ะ
เข้าใจความรู้สึกเลย เพราะว่าเจ้าของมาเทื่อแรก เจ้าของก็ความรู้สึกเดียวกันกับเอื้อยจอย
น่าจะไปจอดชั้น 3 เนาะ
จ้ะ
เพราะว่าชั้น 3 เป็นชั้นจอดรถผู้หญิง นี่ไปจอดชั้น 4 ก็ได้ จ้ะ เพราะว่าหม่องสิมาเฮ็ดเอกสารอยู่ชั้น 5
โอ้ ไปชั้น 4 ก็ได้ค่ะ ไว้จะมากล้าขับขึ้นเนาะ ตอนขึ้นบ่เท่าใดดอก ตอนลงพุ้นเนาะ หงเสียว
นี่ถ่ายเบิ่งทางล่าง ทางล่างด้วย
พุ่น พุ่นนะ ข้างบนพุ่นนะ ลูกก็ยังเป็นเสืออยู่เลยเธอ
โอ้ ทางนี้จอดว่างเลยเนี่ย
นี่หม่องจอดรถ เอา ผู้ใดจะมาขึ้นสูง บ่กล้าขึ้นแบบมันหงนี่เอาไว้แต่ชั้นล่างหมดแล้ว
จอดรถบ่อึดเลย
จ้า โอ้ย ลูกก็เด่น อันนี้ให้พ่อ เดี๋ยวป้าป้าเอาอยู่ มืดปิ๊กปีเลย นี่ อันนี้อยู่ชั้น 3 บ่นี่
จ้ะ
ขนาดอยู่ชั้น 3 ได้นี่
ไปจอดรถก่อน
ห้างใหญ่ในขอนแก่น
จอดรถทางเข้านี่นะ
ครั้งแรกไอริน เป็นยังไงลูก ตื่นเต้นไหม จะได้ขึ้นบันไดเลื่อนแล้ว <laughs> แม่ไปแล้ว เฮาได้เอายังไปอีกวันนี้
ได้ ตั้งเอกสารก่อน
จ้ะ
โอ้ มืด มืด
ต้องให้ป๊าป๊ามืดจังเลย
อึ๊บ เก็บของก่อน มืดจังเลย
แม่ก็จะเอาอันประเภทนั้นไป
แต่งของให้ลูกสาว ถึงแล้วครับ จอดรถ เดี๋ยวจะย่างเข้าไปทางในพุ้นล่ะ คันสิพาแม่ขึ้นลิฟต์ ขึ้นบันไดเลื่อนหลายก็สิตกใจขาสั่นก่อน
บ่ให้ว่าแล้ว ไป หันหน้ามาสิ
ได้เอ
พร้อมหรือยัง
เอาแล้วค่ะ
แม่มาติดกิ๊บให้ไหม
พร้อมแล้วค่ะ ไปกันเลย
แถวเลยกี่เดือนแล้วคะเนี่ย
8ครับผม บ๊ายบายค่ะ ไป ขึ้นข้างบนก่อน เอ้ยมาอีแม่คืนเด่น
ฮะ นั่นนะ
เห็นได้ เอาหนูกลัวหนูกลัวหนูกลัว
อ๋อไม่กลัวไม่กลัวเราไม่กลัวมันไม่อยู่นี่
แม่ก็อยู่นี่ลูก อ๋อลูกสาวก็ย้ายมาได้เลย
จ้า
อย่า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 
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องมามีอยู่นี่แหละ
อีแม่ก็อยู่น้ำกันนี่แม่
โอ้ ไม่ร้องไม่ร้องถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
อืม
ดูดูดู มามาแม่อุ้มโอ้มาอุ้ม
ให้แม่อุ้มมามา เออคนหน่อยก็เตือนบันไดเลื่อน
ตุ๊กตาอุ้ยเงียบเลยชั้นนี้ทำไมมีแต่ของเด็ก
ตกใจ
อ่ะป๊าป๊าเอากระเป๋า
เฮ้ย หนูตกใจบันไดเลื่อนเหรอลูก บ่เห็นอีแม่น้ำเสียว่ากัน
<laughs> โอ้มีรถมีของเล่นเด็ก ว้าว
เอ้านี่ได้เข้าขึ้นมาก็พอเลย
นี่ไงคะ
นี่ทำพาสปอร์ต โอ้คนหลายเข้าไปกินของกันบ่
ยังว่า อยากไปสอบถามมันก่อนนั้นนะ
นะ โอ้ยน้ำตาเปียก
ไม่ร้องค่ะโอ้ยเห็นแม่เนินกับอะไรว่าบ่เห็นแม่
อืม
เข้าไปเลยปะ เข้าไปเลยไหมคะสดเหมือนกัน
จ้ะ จ้ะ
9 โมง 5 โมงเย็น
คุณแม่กับคุณลูก ไปเข้า ไอเล่น คนเยอะจังเลย คนเยอะจังเลย
อ๋อจะไปอย่างเดียวี่
น กรอกข้อมูลเรียบร้อยกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว
ดูไงดิ
นั่งรอคิว
<laughs> ตึงตึงจะตึงตึง
คนหลายครับ คนเยอะ มาแบบจองออนไลน์ก็ได้เนาะแล้วก็มาแบบ
จ้ะ
walk in ก็ได้
เจ้าของบูจัก
เอ้ยไอรินจ๊ะ เอ้า
เอามาก็แบบ
เสร็จแล้ว ไป
สวัสดีค่ะ
จ้ะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไปเสร็จเรียบร้อยค่ะ
คนแหละ ป้า
ไป
อาหารเอากล้องหน้ามาถ่ายทุกคนเลย
ฮะ
อันนี้มองกล้องมองกับป๊าป๊า ไอรินครับป๊าป๊า นี่มองกล้อง โอ้โหมองหน้าออกกันนะ มาเลยมาเลย อ่ะ นะ
หาว ลูกก็หาว ไป เสร็จเรียบร้อยค่ะ พาน้องไอรินไปเปลี่ยนแพมเพิร์สก่อน แล้วก็จะไปกินข้าวเนาะ
ไอรินอยากเปลี่ยนอันนี้ไหมคะ
ก็ห้องน้ำด้วยล่ะ ห้องน้ำอยู่นี่ ห้องน้ำอยู่นี่ เปลี่ยนอยู่นี่เลย เสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
เป็นไง เป็นตายุ่งยากบ่
บ่เลย แต่ว่าที่คิดไว้นะ คิดไว้ว่าสิยาก แล้วก็ถ่ายรูปลูกคือสิบ่ได้ เอาไปมาคุณพ่อได้เป็นคนจับอุ้มเนาะ อุ้มถ่าย
เสร็จเรียบร้อยครับ ค่าพาสปอร์ตคนน้อยก็ 1,040 บาทเนาะ
ค่ะ อัน 40 น่าจะเป็นค่าส่ง
จ้ะ
อัน 1,000 น่าจะเป็น
ค่าเล่ม
ค่าเล่ม
จ้ะ
จ้ะ
ถ้าประมาณ 3 มื้อครับ ส่งไปบ้าน
จ้ะ 3 มื้อเนาะมันมา ไอรินจ๋า
จะเอาหาบันไดเลื่อนทางลงก่อนบัดนี้ ขี่รถไฟปะ
ฮะ
ขี่รถไฟปะ มีรถไฟให้ขี่เด้
ขี่ได้ แต่ว่ารถไฟไปส่งตอนนั้น
มีรถไฟให้ขี่ด้วย
ขี่รถไฟ
ว่ามันจะมีเวลาเขาเจ้าแล่น เขาเจ้าสิมีซื้อของครบเท่าใดล่ะ เขาเจ้าสิพาขี่
อ๋อ
พาขี่อ้อมสั้นเลย ถ้าบันไดเลื่อนทางลงเขาอยู่ไสนะ ไป
ไป
คลิปนี้พี่นี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ
จ้ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า EP หน้าจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย บ๊ายบาย พาไปหากินข้าวกินน้ำก่อน บาย
เสร็จเรียบร้อย